สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้เราจะมาทำเค้กปีโป้นะคะ
โอ้เค้กปีโป้เลยเหรอ เราทำยังไงล่ะ
วัตถุดิบก็คือมี
อันนี้ไม่ใช่วัตถุดิบ อันนี้คืออุปกรณ์ วัตถุดิบนี่ นม
นม
นมเปรี้ยว
เปรี้ยว Dutch Mill โฟร์ in วัน นี่ นมเปรี้ยว Dutch Mill โฟร์ in วัน นี่
แล้วก็
เราใช้วันนี้เราใช้สองกระป๋อง
สองกล่อง
อ่ะสองกล่องไป
แล้วก็
แล้วก็วันนี้เราจะมี อ่า วุ้นผงนะครับ วุ้นผง
ผงวุ้น
อ่า ผงวุ้น อ่า วุ้นผง ตาโทรศัพท์นะครับ อ่า ตาโทรศัพท์
กันไก่
แล้วก็จะมี ปีโป้นะครับ ปีโป้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกร มีกรวย อ่า เขาเรียกอะไร กระชอนเนาะ แล้วก็อันนี้คือหม้อนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้คือถาดที่เป็นแม่พิมพ์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมาทำ เค้กปีโป้กันยังไงนะครับ อ่า ติดตามเลยนะครับ
ใส่ยังไง
อ้าว ขั้นตอนนี้
อ๋อ
ไป เทลงไปเลย เทลงไปเลย โอ้โห นมเปรี้ยว อร่อยไหมเนี่ย ต้องอร่อยเนาะ ยี่ห้อนี้
เป็นส้ม
รสส้ม
ขายเหรอ
ไม่ได้ขาย
<laughs> No sponsor นะคะ
เดี๋ยวไปขอสปอนเซอร์ทีหลัง
ไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ต่อไป
นมเปรี้ยวเราใช้สองกล่อง สองกล่องเนี่ยมันสามร้อยหกสิบกรัม
สามสอง
เดี๋ยวเราจะใช้ ผงวุ้นเนี่ยอยู่ที่สามกรัม
โอ้สาม ตาช่างนะคะ
แล้วก็ช้อน
นี่ พี เอ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมา
แล้วเราก็มาตวง ตวง
เท
ตวงผลผงวุ้น นะครับ
เปิด โอเพนกัน มันจะ
ตวงผงวุ้น สามกรัม
ตักใส่เอ้ยเดี๋ยวกันเอาคิดเลย สีขาวเลยสิบแปดเอ้ยหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่สามกรัม
อ่าสามกรัมละ
สามจุดหนึ่ง
อ่าไม่เป็นไรนิดหน่อย
จุด
อ่าแล้วเรา
เรานะคะโอ้ใช้อันนี้คน
อ่าแล้วเราก็ผงวุ้น
ผงวุ้นค่ะปิดนะคะ
สามกรัมใส่ลงไปเลย
ที่สามกรัมจุดศูนย์ เดี๋ยวจะคนหน่อยดิ ไว้ใช้เอ่อ
แล้วก็คน
คน
คนเลยนะครับ คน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 
คนคนคน
คนคน คน
คนคน
คนคน โอเคพอ
เรื่อง
แล้วก็ให้ผงวุ้นขยายตัวนะครับ
อะไร
เดี๋ยวเราจะพักไว้สิบนาที
แล้วระหว่างรอเรามาทำปีโป้
ระหว่างรอเราก็แกะปีโป้
ปีโป้
โอเค
อ่ะแล้วก็เอาอันนี้ไปพักก่อน
อุ้ยมีอะไรตรงกลาง <laughs> อ้าว
โอ้โห พอดีเลยค่ะ
พอดีเลยค่ะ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 เสร็จแล้วเทนม
อ่า no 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 เดี๋ยวเรา
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
เอา นม
โอ้
นมเปรี้ยวนะครับ ที่เมื่อกี้เราใส่ผงวุ้นไปแล้ว
ใช่
แล้วเรามาต้มให้ผงวุ้นมันละลายให้เดือด
คนเลยเหรอยังไม่ค่ะออกไป
แล้วก็คน ต่ำๆต่ำๆ
ตามตามตาม
เราก็เอา นมเปรี้ยวที่เราไป
เอา
ใส่ผงวุ้นแล้ว แล้วก็ไปต้มแล้ว แล้วก็ มาเทใส่
โอ้ยจับไม่ค่อยนิ่งเลย
ใส่ต่ำๆนะครับ มันจะได้ไม่เกิดฟอง
ไปเข้าไป
นี่
อืม
เอาแล้วให้มันเกินเกินอย่างนี้เหรอ
อืม
อ่า
โอเค เอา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 
เหมือน
อ่าโอเค
เหมือน
แต่ถ้าเกิดมันมีฟองนิดหน่อยไม่เป็นไร
มีฟองจิ๊ดเดียว เดี๋ยวมันจะเป็นนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนบุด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  จุ๊บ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 เป็นฟองแต่ว่า รู
โอเค เดี๋ยวรอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
อ๋อไม่ต้องแช่เย็นไหมคะ
แช่ตู้แช่เย็นได้
แช่เย็นได้แต่ว่าเราทิ้งไว้เพื่อให้มันเย็นก่อน
ถ้าเรา ไม่ใช่ค่ะถ้าเรา
แล้วก็เดี๋ยวพอพออุ่นๆแล้วค่อยไปแช่ตู้เย็น เพื่อให้มันเซ็ตตัว
ใช่จะ
อืม
ตู้ธรรมดานะคะถ้าแช่แข็งมันจะ มันจะ
แข็ง
แข็งเป็นไอติมเลย แข็งไอติมแล้วก็
แล้วเดี๋ยวเราจะมีนมที่เหลือแล้วก็ใส่พิมพ์ไว้
กินไม่ได้ต้องกินคนเดียว สี่สิบนาทีผ่านไป
ว้าว
อืม
เค้ก เค้กวุ้น
เยลลี่ปีโป้
เยลลี่ปีโป้อะชิมหน่อยค่ะ เป็นไงคะรสชาติซ้ำ
นี่ค่ะ
ยังไงคะหาวชื่อ
เอาชื่อ
อือหือ อร่อยมากเลย เพื่อนๆ ลองไปทำกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ
แค่เราแค่มีสามวัตถุดิบเองไม่ใช่สาม
ใช่ สามวัตถุดิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย